วันนี้พาพี่เวนิสมาดูสิงสาราสัตว์นะคะ อันนี้เป็นสิงโตค่ะ สิงโตค่ะลูก ไลออนนะคะ โอ้โห ดูเขาชอบมากเลยนะ เกลียดผมหน้าม้าหนูมากเลยลูก <laughs> ขออนุญาตช่างผมหน้าม้าเธอได้บ่สาว
ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรือว่ากลัว
เออ ไม่รู้ตื่นเต้นหรือกลัวนะ
ป๊าป๊าลองจับมือดูสิ
ไหนขอดูจับมือดูสิ ไม่เอา อันนี้เสือดาวลูก อันนี้เสือดาวแอฟริกา พาเวนิสมาดูครั้งแรกนะครับ น้องก็จะแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย จ้องใหญ่เลย จ้องใหญ่เลยทุกคน
มันเหมือนมีชีวิตจริงๆ เลย
เหมือนมีชีวิตจริงๆ เหรอลูก อันนี้คือเสือดาวนะคะ <laughs> ไปดูตัวอื่นต่อนะคะ ไปดูไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วยนะ ตัวไหน ตัวไหน โอ้ มีช้างด้วย มาดูอันนี้ค่ะ พี่เวนิส เอาใส่ให้พี่ลิงเร็ว เอาใส่ให้พี่ลิงเร็ว กลัวไหมลูก ไม่กลัวเหรอ ว้าย <laughs> จับมือไหมลูก กลัว จับมือพี่อุลังตังหน่อยลูก จับมือหน่อย จับมือหน่อย เราย่าน เราย่านสาว <laughs> วิ เหมือนมาม้าเลยลูก หนูควรชินได้แล้วนะ มันก็ไม่ได้ต่างจากมาม้าเท่าไหร่เลย จับมือค่ะ <laughs> จับมือลูก จับมือ
กลัวกะ
อันนี้คือแมวน้ำนะคะ อุ้ย เขาชอบแมวน้ำนะ ดูเหมือนเขาจะชอบแมวน้ำ <laughs> ไหน เวนิสกับแมวน้ำอันไหนน่ารักกว่ากัน <laughs> เวนิสกับแมวน้ำอันไหนน่ารักลูก อุ้ย อันนี้เพนกวินนะลูก อันนี้กวิน กวินค่ะ <laughs> ดูเหมือนจะสนใจแมมมอธนะครับ ส่องดูอะไรเอ่ย ส่องดูอะไรเอ่ย เวนิสยังติดใจกับพี่อุราอุตังอยู่ อ่ะ กอด กอดพี่อุราอุตังก่อนเร็ว กอดกัน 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 โอเค กอดกัน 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 น่ารัก ขอบคุณครับ แล้วก็มีสัตว์หลายๆ ตัวหลายๆ อย่างนะครับ นี่ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย